ครับท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ดอกเครือเถาวัลย์หลง ตัวผู้นะครับ วันนี้เขาก็ ดอกบานแล้วนะครับ ดอกของเขาก็เหมือนผักบุ้งเลยนะครับ นี่นะครับ จะสีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็ นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาก็พามาให้ชมดอกเครือเขาหลงหรือ เครือเถาวัลย์หลงมาให้ชมนะครับ อันนี้เป็น แปลงนี้ทั้งหมดก็เป็นเครือเขาหลงตัวผู้ดอกเขาจะเป็นสีม่วงนะครับ ก็เป็นไม้มงคลที่ว่าเสริมทรัพย์เสริม โชคลาภเรียกลูกค้า ในกิจการร้านต่างๆให้เข้าร้านนะครับนั่นนะครับ ก็คือ ลูกค้ามาแล้วก็จะมาอีกนะครับ เนื่องจากฮวงจุ้ยร้านที่ดี มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คอยดึงลูกค้าให้เข้าร้านนะครับนี่นะครับ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับเครือเถาหลงตัวผู้ เหมือนที่ลุงยา กล่าวไว้ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือใต้ใบเขาจะออกเป็นมันประกายสีน้ำตาล ประกายเงาๆนะครับ ก็คือขนอ่อนของเขานั่นเองนะครับ ขนอ่อนเขาจะออกสี น้ำตาลมันประกายนะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลงตัวผู้ แล้วก็ดอกเขาก็จะมีลักษณะเหมือน ผักบุ้งนะครับ เหมือนดอกผักบุ้งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวเมียดอกเขาจะมีลักษณะสีขาวนะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลงนะครับ ก็ <laughs> นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ก็หลังจากลุงยาถ่ายมาหลายคลิปแล้ว <laughs> ขอยืมดอกเข้ามานะครับ มาให้ท่านผู้ชม แต่วันนี้ลุงยาก็มี ดอกเขา ออกให้เห็นแล้วนะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลงนะครับ <laughs> อันนี้คือตัวผู้นะครับท่านผู้ชม ก็ จุดนี้ก็เป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ลุงยาเพาะนะครับ ท่านผู้ชมหรือห้างร้านกิจการร้านค้า ต้องการเครือเถาวัลย์หลงตัวผู้ตัวเมียไปปลูกหน้าร้านก็ติดต่อนะครับที่ 0988495318 นะครับ ลุงยาก็มีแบ่งขายเยอะเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลงนะครับ ครับ นะครับ นะครับ จุดนี้คือ เครือเถาเขาหลง ตัวผู้นะครับ เถาเขา จะเป็นไม้เถานะครับเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ลุงยาก็จะไม่ให้เลื้อยนะครับ ก็คือจะค่อยๆตัดยอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ มีลูกค้ามาซื้อนะครับ นะครับ ยอดเขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ เครือเขาวันหลง นะครับ เดี๋ยวไปดูเครือ เถาวัลย์หลงตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ว่าเขาออกดอกหรือยังนะครับ ลุงยาก็พาให้เขาปีน นี่นะครับเลยขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ก็ อากาศสดชื่นมากเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับเป็น เกสรดอกตัวเมียยังไม่บานนะครับ ท่านผู้ชม นะครับนี่นะครับ ก็นะประมาณอีกสักสัปดาห์หนึ่ง ลุงยาก็มาถ่ายให้ชมตอนเขาบานนะครับ ก็คือ เครือเถาวัลย์หลงตัวเมียนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ จะสังเกตใบเขานะครับ ใบใต้ใบเขาขนอ่อนจะเป็นสีขาวนะครับสำหรับเครือเถาวัลย์หลงตัวเมียนะครับ เป็นขนอ่อนมันประกายสีขาวนะครับ ก็ อันนี้คือเครือเถาวัลย์หลงตัวเมียนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวผู้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับตัวเมีย นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวลุงยามาถ่ายให้ชมดอกเขานะครับ ไปชมดอกเกสร เครือเถาวัลย์หลงตัวผู้ อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ นี่นะครับดอกเขาสวยมากนะครับ ท่านผู้ชม ดอกเขาสวยมากแล้วก็ มีพลังเลยนะครับ เวลาออกดอกท่านผู้ชมก็อธิษฐานนะครับ ขอให้มีลูกค้าเข้าร้าน ใครผ่านไปผ่านมาก็ให้มีคนรักคนหลงนะครับ ท่านผู้ชม สำหรับเครือเถาวัลย์หลงนะครับ